คือกูต้องใส่อะไร ใส่อะไรแล้วมันจะไม่หักอย่างเงี้ยนี่กูใส่ท่อ พี วี ซี ไม่ใช่บางๆนะท่อหนาด้วยนะดูท่อมันหนานะไอ้เจ้าขนส่งประเภทนี้ควรเลิกทำงานนะ ควรลาออกไอ้สัตว์ควรไปไปแบกไปแบกกระสอบแบกข้าวสารแบกปูนแบกหินแบกทรายไอ้สัตว์มึงแบกมึงโยนแบกมึงโยนได้เลยไอ้คนประเภทนี้มึงต้องไปทำอย่างนี้มึงไม่ควรมาทำงานขนส่ง ดูนี่นะทุกคน นี่ขนาดใส่ท่อ พี วี ซี แล้วนะนี่นะ เดี๋ยวน้าเบียร์จะแกะให้ดูนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นคัน O2 WARLOCK นะฮะ ดูนะ อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ มันเป็นแบบ ต่อโคนนะโคนมันไม่เป็นไรหรอก เห็นไหม นี่เรามาดูท่อน ท่อนปลายนี่ นี่ นี่ครับ ดู
หักกลางเลย
เห็นไหม นะ คือมึงต้องเป็นคนประเภทไหนวะไอ้ขนส่งนะมึงต้องเป็นคนประเภทไหนที่มึงสามารถทำอย่างเงี้ย คืออีกอย่างนึงคือกูต้องใส่อะไร ใส่อะไรแล้วมันจะไม่หักอย่างเงี้ยนี่กูใส่ท่อ พี วี ซี ไม่ใช่บางๆนะท่อหนาด้วยนะดูท่อมันหนานะไม่ใช่ท่อบางเมื่อไหร่นะเนี่ย นะ ไอสัตว์ไอ้มึงแค่แบบ หรือมึงจะวางอย่างเงี้ยก็ได้มันไม่เป็นไรหรอกถ้ามึงไม่หาส้นตีนอะไรมาทับมันอ่ะมันก็ไม่หักหรอกโอเคป่ะเออขนส่งมึงต้องเป็นคนประเภทไหนวะไอ้เจ้าขนส่งประเภทนี้ควรเลิกทำงานนะ ควรลาออกไอ้สัตว์ควรไปไปแบกไปแบกกระสอบแบกข้าวสารแบกปูนแบกหินแบกทรายไอ้สัตว์มึงแบกมึงโยนแบกมึงโยนได้เลยไอ้คนประเภทนี้มึงต้องไปทำอย่างนี้มึงไม่ควรมาทำงานขนส่งไอ้ห่า นะครับและแล้วก็คัน O2 WARLOCK เนี่ยราคาหกร้อยเก้าสิบบาทถ้าใครสนใจนะน้าเบียร์ปักตะกร้าไว้ให้นะครับก็ถ้ามันหักระหว่างขนส่งเนี่ยน้าเบียร์เคลมให้ทุกกรณีไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวน้าเบียร์ไปไฟ
ขอแค่มีวิดีโอ
เดี๋ยวน้าเบียร์ไปไฟของขนส่งเองอีกอย่างสำคัญนะขอแค่มีวิดีโอนะถ่ายวิดีโอทุกขั้นตอนตอนแกะนะอีกอย่างหนึ่งอีกนิดนึง <coughs> ถ้า รับของแล้วอะเห็นท่อเป็นรอยอย่างเงี้ยเห็นท่อแม่งเป็นรอยอย่างเงี้ยนะไม่ต้องรับปล่อยตีกลับเลยปล่อยตีกลับเลยไม่ต้องรับเดี๋ยวเบียร์ไปไฟขนส่งเองเดี๋ยวเบียร์การขนส่งเองนะครับจัดไปครับผมลูกค้าถ้าสนใจนะต่อโคนโคตรสวยนี่
ตีกลับเลย
นี่อย่างนี้เดี๋ยวน้าเบียร์ก็ไปไฟกับขนส่งเองไม่ต้องห่วงนะครับ O2 WARLOCK เนี่ยแบบนี้ ต่อโคนแบบนี้สวยๆเลย อันนี้ก็จริงๆจริงๆจริงๆเราหักหักหักอันนี้ออกแล้วก็ใช้ได้นะเป็นแบบแนวแบบพกพา street สองท่อน
นานาเบียจะใช้เองเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่พกพาสองท่อนสั้นๆไงแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาเอา